Dang Ladda channel เชิญมาพบกับถุงพลาสติกของเรามีเยอะแยะมากมายทำอย่างไรดีทิ้งก็เป็นขยะโลกโลกเอามาเก็บไว้เพื่อใช้ต่อดีกว่า เอามาพับแล้วก็จัดเก็บเป็นรูปแบบ วันนี้พาทำอยู่2รูปแบบค่ะ สามเหลี่ยมแล้วก็ทำกระเป๋า เอาไปเก็บในกล่องพัสดุเก่ามาค่ะ เริ่มจากแบบแรกก่อนเลย กล่องถุงพลาสติกนะคะ ทั้งหลากหลายรูปแบบได้เลย เอามารีดให้งามๆเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการพับขึ้นนะคะ ในขนาดที่เท่าๆกัน พับทบไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ระหว่างที่ทบนะคะ ก็ทำการรีดให้เรียบนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เรียบเวลาเราพับจะทำให้เกิดการพอง แล้วก็มีลมอยู่ด้านในค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทบหูหิ้วด้านนี้นะคะ ทบกลับมา แล้วหลังจากนั้นก็ม้วนทบกลับไป 2-3 หรือ 4 ครั้งก็ได้ค่ะ ให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ พยายามทำให้ชิ้นตรงนี้เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วก็แบ่งครึ่งทบเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ หักทบเข้ามาพับทบเข้ามาแบบนี้ ก็จะมีหูหิ้วด้านสั้นกับด้านยาวนะคะ ให้เรานำหูหิ้วด้านยาวมาสอดเข้ากับหูหิ้วด้านสั้นค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นดึงให้ตึงนะคะ ให้พลิกอ้อมไปด้านหลังนะคะ ดึงให้แน่นเลยก็ได้ค่ะ พลิกอ้อมมาด้านหลังแล้วก็ม้วนกลับไปสอดเข้ากับตรงหูหิ้วด้านหน้าค่ะ ที่เราพับเข้าไป ทำการดึงนะคะ เสร็จแล้วก็ จัดทรงให้เรียบร้อยจะได้เป็นกระเป๋าแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ จัดทรงกระเป๋าให้แน่นแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการ นี่แหละค่ะ จัดรูจัดหูนะคะ ให้มันมีเอามือสอดเข้าไปนะคะ แล้วก็ทำการแงะๆนิดหนึ่งค่ะ เราก็จะได้บริเวณที่เป็นห่วงอย่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ทำเป็นจัดรูปทรงให้เป็นกระเป๋างามๆหายากเหมือนกันนะคะ ต้องพยายามแงะๆนิดนึงค่ะ นี่เลยค่ะ เจอหรือยังคะ เจอแล้วนี่เลยค่ะ ได้เป็นกระเป๋าหูหิ้วงามๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปจัดเก็บเอาใส่กระเป๋าพกไว้เวลาเราจะหยิบถุงออกมาใช้ตอนไหนก็ได้นะคะ หรือว่าเอาจะห้อยจัดเก็บในที่บ้านของเรา วันนี้เราใส่เป็นกล่องพัสดุที่เราเหลือทิ้งเหลือใช้นะคะ เราก็เอามาจัดเก็บใส่ถุงหิ้วพลาสติกที่เราพับไว้นะคะ จะห้อยจะพับจะวาง หรือจะแบบไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ เราทำไว้หลากหลายรูปแบบเลย แบบที่2ที่เราพูดถึงก็คือการทำเป็นแบบสามเหลี่ยมค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ทำได้ไม่ยากเช่นเดียวกันค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่เลยค่ะ ถุงพลาสติกจะเอาแบบไหนก็ได้นะคะ ได้ทุกรูปแบบเลยค่ะ มาทำการรีดให้เรียบแบบนี้ก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการพับในขนาดที่เท่าๆกันค่ะ พับเข้าไปเลยนะคะ ให้ได้ขนาดที่เท่าๆกัน นี่เลยค่ะ พับจะ3ทบ4ทบอยากได้ขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็อยู่ที่การพับเข้าค่ะ หลังจากนั้นพับหักลงมาเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ม้วนทับไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เมื่อมาถึงใกล้ๆสุดท้ายนะคะ ทำการพับเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วก็สอดเข้ากับบริเวณรูด้านล่างตรงนี้นะคะ จัดเก็บให้สวยงาม ถุงพลาสติกนะคะ เราสามารถเก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้นานๆ ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่พับให้เป็นระเบียบนะคะ ก็อาจจะต้องใช้พื้นที่เก็บเยอะ หรือบางครั้งก็กลายเป็นขยะ